กูสินะที่ต้องโยกซ้ายเล่นใหม่เล่นใหม่มาได้แค่นี้แหละ
เออเหี้ยยอมแพ้ไป
คนเรามันต้องสู้เลยว่ะ
เศร้าเศร้าเศร้า
กูว่าไม่ใช่แค่ผู้เล่นทางบ้านแล้วที่เล่นเนี่ยมีใครอยากเล่นบนไหม
จาก
ผมสนใจอยากเล่นซับมากแล้วนะ
ที่เดิมที่เดิมผมจะเล่นอยู่กับผมจะเก่งไอ้เหี้ยมาตีว่ะไม่ไอ้เหี้ยเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองดีวะ
เรียบร้อยเฮอร์เมอร์สิบล้าน
แม่งเหี้ย
แม่งไม่ได้เจอกันง่ายๆนะ
ควายเลยวะเนี่ ย
เจ็ดไม่กูกดยอม
เฮ้ย
เล่นตั้งแต่เกิดมา
เลย
ไอมือกลางไอ้เหี้ย
เจม
หายกูแล้ว
ไอ้มัดมัดเจ็ดสิบล้านที่มันเล่นประมาณไหนวะ
เจอเหรอ
เออ
ไหนเจอเลยใครบ้างอีกเลย
เนี่ยเฮอร์เมอร์เฮอร์เมอร์
ตั้งแต่เกมเปิดวะเนี่ยไอ้เหี้ย
สองคนด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ผมมันน่าจะเล่นทีมเมอร์ทุกเกมเลยลองไปจบมันน่าจะทีมเมอร์
รีซินก็หลายแสนมาก
นี่ไงไอ้เหี้ย
มึงเจอสอนเชิงแน่ไอ้สัส
กูบอกเลยเฮอร์เมอร์ไม่มีมาร์ทก็ยังเล่นยาก
อันนี้ก็พูดต่อยากผมเล่นมาเกือบจะสิบปีแล้วเว้ยยังมีแค่เจ็ดแสนเอง
น้องก็บอกว่าอาจจะเยอะสุดในเซิร์ฟแล้วนะเพื่อสิบล้านนะ
เอฟ ซี ครับ
กูเพิ่งเข้าเรียน
มีป้านรัดคีป
เลือดกูหายหมดแล้ว
<laughs>
พี่อย่าเปรี้ยวพี่อย่าเปรี้ยวเราโดนมาร์ทเขาคมไปเยอะเกินไปผมว่าจะเปรี้ยวใส่ซะหน่อยอยากเล่นซับจะเปรี้ยวเอ้
สิบล้านเลยจะสู้สิบนาทีที่แล้วกูเพิ่งซื้อตัวนี้มาวะ
ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เหี้ย
ไม่ต้องเข้าไปรัดไม่ต้องเข้าไปรัด
แอปแอปมันเอาแปดไปเอฟไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ชิบหายแล้ว
ตีบารือชอกาไอ้เหี้ยไม่ได้จะไม่โคตรแรงจะตายกูจะตายโอ้ยโอ้ย
เล่นเราสนุกเล่นเราสนุก
ที่ทำไมตาที่สองที่กูหัดเล่นกูต้องมาเจออะไรแบบนี้วะให้กูเจอคนธรรมดาไม่ได้เหรอ
รักยังอยู่อย่างนี้อยู่มองนี้ได้ยินบ่หาเจ้ากว้างสิพอเหลียวเห็นบ่ขอแค่เสมอก็พอแล้ว
ไอซินโอ้ยฆ่าได้นั่นน่ะ
พี่ปันยิงพี่ปันยิงไป
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ยิงไปยิงไปไอ้เหี้ยมันโคตรเก่งอะกูพูดจริงจะตายจะตายไม่ตายเล่นไปเล่นไปเลือกสักตัวเลือกสักตัว
ไอ้เหี้ยกูวิ่งไปตีไม่ถึงไอ้เหี้ย
ไม่อย่างโลกโลไม่อย่างโลก
เขาผิวจัดอะ
ไอ้เหี้ยแม่งตั้งป้อมไอ้สัตว์จะตายแล้ว
มิกที โอ้โห
แบบ
ไม่ไม่ให้ล็อกง่ายเลยวะ
โอ้โหเฮียเล่นเก่ง
รีซินก็เป็นแสนน่ะ
เออเอามันเออเอากรรไกรตัดหำมัน
โอ้ว่าแล้วว่ามันรอจังหวะนี้ไอ้เฮีย
มันพุ่งได้อ่ะ
จะเป็นต้องทำร้ายกันขนาดนี้วะ
เหี้ยหรือเหลือพื้นที่ให้พวกกูเล่นบ้างแบบ
เออแบบขำๆอะ
แม่อีซินเดี๋ยวเข้ามา
ไม่อ่อนโยนกับผู้เล่นใหม่เลยอ่ะ
ผมกำลังไปพี่ท็อป
มันต้องเล่นปีละล้านเนี่ยพี่พี่คิดดูดิ
เออเออแล้ว
พี่ถอยมาเรื่อยๆพี่ถอยมาเรื่อยๆสวนทีนี้สวน
แล้วแต่เซตเลยเลย
สวนพี่สวนไม่โดดได้ไม่โดดได้พี่ไม่โดดได้พี่พอแล้วพอแล้วพอแล้วยิงคลิปยิงคลิป
โอ้โหโดนป้อมยิงเจ็บ ไปแล้วพี่เจอกัน
ไปเยอะแล้ว
อุ้ย
อย่างน้อยผมก็ save หนึ่งสามได้ไว้เมื่อกี้
เดี๋ยววันนี้ทุกคน
สวย มาดิเฮียไม่กล้ามา
โดน
ปล่อยหนอสปาร์คคือ
โฟกัสเลือดน้อยโฟกัสเลือดน้อย โฟกัสเลือดน้อยโฟกัสเลือดน้อย
แต่กูวิ่งต่อยทุกตัวเลยเมื่อกี้แม่งไม่ตายสักตัว
สิบล้านก็ไม่ได้ชนะทุกเกมหรือเปล่าวะ
แต่ก็จะชนะตานี้แหละ
เฮ้ย จ่าปลุกใจป่าวะเมื่อกี้
โอ้โหมันเก่งอ่ะพี่เป็นอย่างช่ำฮัลโหลมาฟักเกอร์
โอ้
ที่มันมาทำอะไรกลางช่วยด้วย
ที่ซื่อๆกันนะพวกกู อุ้ยคุณคุณคุณโอ้ยเหี้ยเยอะ
ไอ้เหี้ยโคตรเยอะมาทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
จะน่าจะตาย
ลองไปกำลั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 งไป
ประวัติให้นะ
โอ้ยเหี้ยโทษ
ไอ้เหี้ยวิ่งหนีมาเลย
เป็นไปโลมีโลให้
สวยสวย
รีซินรีซินนะ
พี่ผมข้ามไปไม่ได้ ยังไม่ตายอีกเหรอ
กูรักโนหนึ่ง
โอ้โห โดนเตะ โอ้ยเชี่ยโคตรแรงเลยสัตว์
กูอีกแล้วชนะที่โยกซ้าย
ชิบหายละ
มันเข้ามาทำไมอ่ะตื้อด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 ื้อเข้ามาทำไม
ผมไม่มีแฟน <laughs> ช่วยด้วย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  แม่งวิ่งเข้าไปในป้อมเลยเมื่อกี้
เออ
มังกรจะเกิดคริสนาตันบนไอ้เหี้ยนี่กันป้อม
ถ้ามึงแพ้มึงโดนพวกกูเหยียดหยามแน่สัตว์
อยู่กลาง ให้พี่ท็อปรอด สวยไปช่วยพี่ท็อป
ใช่เออใครวะน่ะ
ปล่อยผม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 ตาย
ไม่สไลด์ปืน ไม่สไลด์ปืนได้เว้ย
สวย
เหี้ยมันเอาเราไม่ตายว่ะ
เอตัวเอง เอ้า โดนพี่
พี่ท็อปกันกลางให้หน่อยครับ
กันอยู่
กูก็เชิงอยู่มึงจะเตะโดนกูง่ายขนาดนั้นไม่ได้หรอกถ้ากูไม่ได้ตั้งใจเพื่อน โอ้โหนั่นแฝดเปลี่ยนมุมไม่ได้เหมือน อาร์ วี นี่หว่า
ทิกเกอร์โยก
เฮ้ยตีตีนี่ช่วยรัก เอาห่าอะไรไปสู้วะเนี่ย
แม่งมีแต่ตัวตีป้อมไอ้เหี้ย กำลังจะไปกำลังไปเกิด
มาละ
ปุ๊บหน่อยทีนึง เราไปพี่เราไปด้วยความไวสูง
สวย
พี่ปั้นเมียนตีกี่วิ พี่รีบอ่ะพี่ แค่อะพี่พี่พูดคำว่าแค่สี่สิบวิก็เลยเราขนาดรักสามสิบวิผมยังใจจะขาดเลยพี่ โดน
โดด
โดนคนเลย สวยพี่ เนี่ยเห็นป่ะมันจะตัดเลือดได้เยอะ ตายตายตาย
เข้าให้แล้วเข้าให้แล้วเอาให้ได้เอาให้ได้
เอ้าใครเตะกู
อืมแต่ก่อนมันโดนนะ
ต้องเอาตัวไหนก่อนต้องเอาตัวไหนก่อน
ใครก็ได้เปิดเลย
เยอะไม่โดน
ปกติเราเปิดเซตเรายังเปิดไปเลย
เอาให้
กระโดดกลับหลังมาไหม
สวย เพื่อนตามไม่ทัน
แม่งเตะกูอยู่นั่นเหรอ เว้ย
หยุดไม่อยู่หยุดไม่อยู่
นี่มัน
หยุดไม่อยู่
มีคนอยู่ไม่อยู่ เอาให้ได้เอาให้ได้ สวย
เดี๋ยวนะ
ไปไหมถอยไหมถอยไหมถอยไหม
ลีซินเฟเกอร์นี่ เฟเกอร์มิดเหรอ
อ้าว อ้าวอ้าว
ผมไม่ใช่โล่ทุกคน เราชนะเราต้องไม่พลาดเป็นเกมที่เราไม่ควรจะพลาด เราพลาดไม่ได้
พลาดก็คือแตกอะแม่งมีแต่ตัวตีบัตร
มันบอก
พี่ต้องงัดเกมเซนทั้งหมดที่ที่เล่นมาทั้งหมดออกมาเลย
เกม เกมสุดท้ายออกอะไรดีวะ
ใช่
ไม่ต้องห่วงผม
ผ่านแล้วคลิปตรงนั้นเลย
เอียเมื่อกี้อะไรหน้าไม่ได้เข้าไฟเลย
ไม่กูวิ่งแบบ อับตีนแตกอะไอ้เหี้ย
เยี่ยม
กูสับตีนแตกใส่ทุกตัว ไอ้เหี้ยวิ่งโคตรเร็วอะ
เจ้ากูวิ่งไม่ทันใครเลยอ่ะวิ่งกันเร็วอย่างวะ
แม่งวิ่งโคตรเร็วอะ
สวย
skill สามอะ
กูวิ่ง มึงคิดดูพลังจิมมี่อ่ะชนะได้ยันสิบล้าน กูไปชนะมาสันวะยังไม่ได้ตีป้อมเขาเลย
เอาเลยเอาเลย
ล็อกล็อกโดนล็อกโดน ล็อกโดนแล้วก็ยิงอย่างยี่รอยี่อะไรเลยครับ
เออ
สุดยอดแล้ว เสมอเรียนสิบล้านได้
เหี้ยเกือบตายโอ้กูแตกโอ
เฮ้
ย
ยเยี่ยโคตรตึง
เหี้ยชนะสิบล้านได้ว่ะเพราะเราแม่งโคตรเก่งไอ้แบบ